พี่น้องมาเมืองจ้า แกงขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็กใส่หนังพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่หนังใส่แมงหยังก็ยายกินูนติ
แมงกินูนแมงกินูนพี่น้องเบิ่งแมงกินูน
แกงขี้เหล็กใส่หลังหนังกับแมงกินูน
บ่แล้วเนาะ
ฝีมือ
สีมือยายจันหอมจ้า
ยายจันหอมเหมือนเดิม
ใส่สิปง
มาเด้อพี่น้องมาจ้าแกง
ใส่น้ำปลาจักหน่อยบัดสิปรุงเด้อพี่น้อง
ขี้เหล็กใส่แมงจีนูนใส่หนังใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาบัดสิปรุงเด้อเป็นใบยี่ตูลงไป
ใส่น้ำปลา ผักนางตู่กับชะอมลงไปโอ้ยหอม
หอมฉุยบ่
หอมฉุยเลย แกงผักขี้เหล็ก <coughs> แกงลาวๆอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้ะ แกงผักขี้เหล็กใส่
แกง แกงคูณเหล็ก
แกงอุจจาระ
โอ้ยเห็นว่าเป็น
แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง
ปิดแก๊สได้เลยเด้อบัดที่ไหนปิดแก๊สเลยใส่ไหม
ใส่แมงจีนูนจ้า มาเด้อแซ่บๆน้ำกันหอมทะลุจอ หอมเก้าบ้านสิบบ้าน
หอม
แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง ใส่ภาพยนตร์ ใส่แมงจีนูนจ้ะพี่น้องมาเด้อ
บักพริกหน่วยกินกับพร้อม
ฝีมือยายจันหอมคือเก่าคนเก่าคนเดิม
คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือสีธัญญา
โอ้ยหนัง
ตาแซ่บบ่พี่น้องตาแซ่บบ่เปียกหนัง
ควันทุยๆหอม
สวยๆค่ะคนทำก็สวย หนังก็สวย แมงกินูนก็สวย
<laughs> สวยไปหมด
สิว่า